สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเฟิร์นค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวจนภาษาและอวจนภาษา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารก็คือ สัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการสื่อความเข้าใจระหว่างกันของคนสองคนในสังคมค่ะ ช่วยสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน ช่วยสร้างความสัมพันธ์ของคนในสังคม ถ้าคนในสังคมพูดกันด้วยถ้อยคำที่ดี จะช่วยให้คนในสังคมอยู่กันอย่างปกติสุข ภาษาจึงมีส่วนช่วยสร้างมนุษยสัมพันธ์ของคนในสังคม ภาษาเป็นสมบัติของคนในสังคม ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารมีสองประเภทด้วยกันคือ วจนภาษาและอวจนภาษาค่ะ ค่ะ เรามาดูในเรื่องของวจนภาษานะคะ หมายถึงภาษาถ้อยคำได้แก่คำพูดหรือตัวอักษรที่กำหนดใช้ร่วมกันในสังคม ซึ่งหมายรวมทั้งเสียงและลายอักษร ภาษาถ้อยคำเป็นภาษาที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างมีระบบ มีหลักเกณฑ์ทางภาษา การใช้วจนภาษาในการสื่อสารต้องคำนึงถึงความชัดเจน ถูกต้องตามหลักภาษา และความเหมาะสมกับลักษณะการสื่อสาร ลักษณะงาน เป้าหมาย สื่อ และผู้รับสารค่ะ วจนภาษาแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันคือ ภาษาพูดและภาษาเขียน เรามาดูกันที่ภาษาพูดนะคะ ก็คือเป็นภาษาที่มนุษย์เปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำเพื่อสื่อสารกับผู้อื่น นักภาษาศาสตร์ถือว่าภาษาพูดเป็นภาษาที่แท้จริงของมนุษย์ ส่วนภาษาเขียนเป็นเพียงวิวัฒนาการขั้นหนึ่งของภาษาเท่านั้น มนุษย์ได้ใช้ภาษาพูดติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นอยู่เสมอ ทั้งในเรื่องส่วนตัว สังคม และหน้าที่การงาน ภาษาพูดจึงสามารถสร้างความรัก ความเข้าใจ และช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ในสังคมมนุษย์ได้มากมายค่ะ มาภาษาเขียน เป็นภาษาที่มนุษย์ใช้อักษร เป็นเครื่องหมายแทนเสียงพูดในการสื่อสาร หรือใช้บันทึกภาษาพูด อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารของมนุษย์มาเป็นเวลาช้านาน มนุษย์ใช้ภาษาเขียนสื่อสารทั้งในส่วนตัว สังคม และหน้าที่การงาน ภาษาเขียนจึงสร้างความเข้าใจและช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ในสังคมมนุษย์ได้มากมาย หากมนุษย์รู้จักเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และสถานที่ค่ะ ต่อมาในเรื่องของอวัจนภาษา ก็คือเป็นภาษาที่สื่อสารกันโดยไม่ใช้ถ้อยคำ ทั้งที่เป็นภาษาพูดและภาษาเขียน เป็นภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารกัน โดยใช้อากัปกิริยา ท่าทาง น้ำเสียง สายตา หรือวัตถุ การใช้สัญญาณและสิ่งแวดล้อมต่างๆ หรือแสดงออกทางด้านอื่นที่สามารถรับรู้กันได้ สามารถแปลความหมายได้และทำความเข้าใจต่อกันได้ค่ะ ประเภทของอวัจนภาษา เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ประเภทด้วยกันก็คือ 1. เนตรภาษา 2. อาการละภาษา 3. ปริภาษา 4. วัตถุภาษา 5. เทศภาษา 6. กาลภาษา 7. สัมผัสภาษาค่ะ เรามาดูของในเรื่องของเนตรภาษากันนะคะ หรือที่เรียกว่า สายตา เป็นอวัจนภาษาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ดวงตา สายตา เพื่อสื่อสารถึงอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ทัศนคติ และความต้องการ จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร เช่นการมอง การจ้อง เหลือบ ชำเลือง หรี่ตา ถลึงตา เป็นต้นค่ะ 2. อาการและภาษา หรือที่เรียกว่า กิริยาท่าทาง เป็นอวัจนภาษาที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อสื่อสารความหมายบางประการ เช่น การเคลื่อนไหว ศีรษะ ลำตัว แขนขา เช่น ส่ายศีรษะ แสดงว่าปฏิเสธ โบกมือ แสดงการทักทาย หรือการลาก็ได้ อาการและภาษาจะถูกกำหนดโดยคนในแต่ละสังคมซึ่งเข้าใจกันได้นั่นเองค่ะ 3. ปริภาษา หรือที่เรียกว่าน้ำเสียง เป็นอวัจนภาษาที่แฝงอยู่ในภาษาพูด ได้แก่ สำเนียงของผู้พูด ระดับเสียงสูงต่ำ การเปล่งเสียง จังหวะการพูด ความดัง ความเบาของเสียงพูด การตะโกน การกระซิบ น้ำเสียงช่วยบอกอารมณ์และความรู้สึก นอกจากนี้ยังช่วยแปลความหมายของผู้พูดได้อีกด้วย เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และสถานการณ์ค่ะ 4. วัตถุภาษา หรือสิ่งของ หรือวัตถุนั่นเองค่ะ เป็นอวัจนภาษาที่เกี่ยวข้องกับการเลือกใช้วัตถุ เพื่อนำมาสื่อความหมายบางประการ เช่น การเลือกใช้เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ข้าวของเครื่องใช้ในการแต่งบ้าน เช่น สร้อยคอทองคำ แสดงถึงความร่ำรวย แต่งกายชุดสีดำ แสดงว่าเสียใจและไว้อาลัยให้ผู้ตาย เป็นต้นค่ะ 5. เทศภาษา หรือที่เรียกว่าเนื้อที่ช่องว่าง เป็นอวัจนภาษาที่ใช้เกี่ยวข้องกับสถานที่ หรือช่วงระยะห่างที่บุคคลกำลังสื่อสารกัน แสดงให้เห็นนัยแห่งความสัมพันธ์บางประการของผู้ส่งสารและผู้รับสาร เช่น การที่ชายหญิงคุยกันสองต่อสองในห้อง บ่งบอกได้ว่าทั้งคู่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี หรือมีเรื่องที่พูดคุยกันเป็นความลับเป็นต้นค่ะ 6. กาลภาษา หรือที่เรียกว่ากาลเวลา เป็นอวัจนภาษาที่เกี่ยวข้องกับระยะเวลา หรือช่วงระยะเวลาที่กำลังสื่อสารกันอยู่ ถือว่ากาลหรือเวลาเป็นอวัจนภาษาที่สำคัญอย่างมากในทุกสังคม เพราะแสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติ ให้ความเคารพ ให้ความสำคัญเป็นต้นค่ะ และสุดท้าย 7. สัมผัสภาษา หรือที่เรียกว่าการสัมผัส เป็นอวัจนภาษาที่สื่อสารกับผู้รับสาร โดยการใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของผู้ส่งสาร สัมผัสกับผู้รับสาร เพื่อแสดงถึงความรู้สึก ความปรารถนา และอารมณ์ของผู้ส่งสารที่ต้องการสื่อ เช่น การเดินคล้องแขน จับมือ โอบกอด ลูบไล้ เช่น การโอบกอดและการหอมแก้มในสังคมตะวันตก หมายถึงการแสดงความรักและความห่วงใยเป็นต้นค่ะ ค่ะนักเรียนพอที่จะทราบคร่าวๆในเรื่องของอวัจนภาษาและวจนภาษาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เราก็ได้เรียนรู้ของเรื่องอวัจนภาษาและวจนภาษา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของอวัจนภาษาและวจนภาษา ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าวิชาภาษาไทย เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไร อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ